สวัสดีค่ะคุณผู้ชม วันนี้เรามีประเด็นร้อนที่หลายคนให้ความสนใจมากๆค่ะ โดยเฉพาะเรื่องของศาสนาพุทธ ที่ช่วงนี้ดูเหมือนจะมีข่าวคราวอลัชชี สร้างความมัวหมองให้กับผ้าเหลืองไม่เว้นแต่ละวันเลยจริงๆค่ะ และบุคคลที่กำลังได้รับเสียงชื่นชมอย่างมากในการเป็นมือปราบอลัชชีของวงการสงฆ์ในขณะนี้ ก็คงหนีไม่พ้นท่านนี้ค่ะพลตำรวจตรีจรูญเกียรติปานแก้ว หรือที่รู้จักกันในนามบิ๊กเต่า รองผู้บัญชาการตำรวจสอบสวนกลาง หรือรองผบชกนั่นเองค่ะ ท่านบิ๊กเต่านี่แหละค่ะ ที่กำลังเดินหน้ากวาดล้างมารศาสนาอย่างต่อเนื่อง จนได้รับฉายาว่ามือปราบอลัชชีไปแล้วเรียบร้อยค่ะ วันนี้ประเด็นร้อนล่าสุดที่บิ๊กเต่ากำลังลุยสอบสวนอยู่เป็นเรื่องที่ทำเอาหลายคนถึงกับอึ้งกันเลยค่ะ เพราะเป็นการตรวจสอบกรณีร้องเรียนพระสมณศักดิ์สูง ระดับที่ไม่ใช่ธรรมดาเลยนะคะ ที่ถูกกล่าวหาว่ามีพฤติการที่ไม่เหมาะสมหลายอย่างค่ะ เรื่องนี้เริ่มต้นจากการที่มีคนไปร้องเรียนว่ามีพระรูปหนึ่งซึ่งมีตำแหน่งใหญ่โตพอสมควรเลยค่ะ ท่านนี้ไปขอรับบริจาคเงินจากญาติโยมมากมายเลยนะคะ เพื่อจะนำไปสร้างศาสนสถานต่างๆ รวมๆแล้วเป็นเงินหลายร้อยล้านบาทเลยทีเดียวค่ะ แต่สุดท้ายกลายเป็นว่าการก่อสร้างกลับไม่คืบหน้า หรือบางส่วนก็ยังไม่แล้วเสร็จตามที่ตั้งใจไว้ แถมยังมีเรื่องที่ชวนให้ฉงนใจอีกหลายอย่างตามมาค่ะ แต่ที่มันดูเหมือนจะกลายเป็นประเด็นร้อนไปกว่านั้นก็คือ มีข้อมูลที่พุ่งไปที่เรื่องพฤติกรรมส่วนตัวของพระรูปนี้ค่ะ โดยมีการกล่าวหาว่าท่านมีพฤติกรรมที่ไปข้องเกี่ยวกับสีกาหรือผู้หญิงนี่แหละค่ะ ซึ่งแน่นอนว่านี่เป็นเรื่องที่ผิดวินัยสงฆ์ร้ายแรงมากๆเลยนะคะ และที่น่าตกใจไปกว่านั้นนะคะ มีการเปิดเผยข้อมูลเบื้องต้นออกมาว่า พระชั้นผู้ใหญ่รูปนี้เนี่ยมีการนำเงินของวัด หรือเงินที่ได้จากการบริจาคไปใช้จ่ายเพื่อดูแลสีกาคนสนิทเป็นจำนวนเงินมหาศาลเลยค่ะ ได้ยินตัวเลขแล้วถึงกับตะลึงเลยนะคะ เพราะมีรายงานว่าอาจจะสูงถึงกว่า หนึ่งร้อย ล้านบาทเลยทีเดียวค่ะ ฟังไม่ผิดค่ะ ร้อยล้านบาทจริงๆค่ะ เรื่องนี้ทางบิ๊กเต่าเองก็ออกมายืนยันว่ากำลังรวบรวมพยานหลักฐานในประเด็นนี้อย่างจริงจังเลยค่ะ ทีนี้พอมีข่าวพระสมณศักดิ์สูงออกมาหลายคนก็พยายามจะเชื่อมโยงไปถึงพระผู้ใหญ่หลายรูปเลยค่ะ โดยเฉพาะที่มีข่าวลือหนาหูว่าอาจจะเป็นพระสมเด็จในกรุงเทพมหานครหรือเปล่า แต่ล่าสุดค่ะ บิ๊กเต่าก็ออกมาไขข้อสงสัยและชี้แจงอย่างชัดเจนแล้วนะคะว่า พระชั้นผู้ใหญ่ที่กำลังถูกตรวจสอบอยู่นี้ ไม่ใช่พระสมเด็จ หรือพระผู้ใหญ่ในพื้นที่กรุงเทพมหานครอย่างที่มีข่าวลือออกมาค่ะ ท่านบิ๊กเต่ายืนยันว่าเป็นพระในพื้นที่ต่างจังหวัด ซึ่งตอนนี้เจ้าหน้าที่กำลังทำงานอย่างใกล้ชิด เพื่อรวบรวมข้อมูลให้รอบด้านที่สุดค่ะ เรียกว่าข่าวลือบางอย่างก็อาจจะคลาดเคลื่อนไปจากความเป็นจริงบ้างนะคะ สำหรับแนวทางการดำเนินงานของบิ๊กเต่าและทีมสอบสวนในคดีนี้ ท่านได้เน้นย้ำถึงหลักการที่สำคัญเลยค่ะ นั่นคือการทำงานด้วยความรอบคอบและยุติธรรมที่สุด บิ๊กเต่ากล่าวชัดเจนนะคะว่า ทางเจ้าหน้าที่ตำรวจจะไม่มีการบังคับ ให้พระรูปนี้ต้องสึกแต่อย่างใดค่ะ แต่จะเน้นการรวบรวมพยานหลักฐานต่างๆ ทั้งเรื่องการทุจริต การใช้เงินวัด และพฤติกรรมที่ไม่เหมาะสม ให้ครบถ้วนสมบูรณ์ที่สุด จากนั้นก็จะนำหลักฐานเหล่านั้นไปแสดงให้พระรูปนี้ได้พิจารณาด้วยตัวท่านเองค่ะ ซึ่งก็เป็นแนวทางที่เน้นความโปร่งใสและให้เกียรติในส่วนของคณะสงฆ์ด้วยนะคะ และดูเหมือนว่าคดีนี้จะมีการขยายผลไปมากกว่าเดิมอีกด้วยนะคะ เพราะว่าบิ๊กเต่าเองก็เปรยๆไว้ว่า กรณีนี้เป็นคดีที่เกี่ยวข้องกับพระสมณศักดิ์สูงกว่าคดีสีกากอล์ฟหรือคดีนารีพิฆาตพระที่เคยเป็นข่าวโด่งดังไปก่อนหน้านี้ซะอีกค่ะ นั่นหมายความว่าเรื่องนี้อาจจะใหญ่กว่าที่เราคิด และอาจมีบุคคลอื่น ๆ ที่เกี่ยวข้องถูกสาวถึงด้วย ตอนนี้เจ้าหน้าที่กำลังเร่งรวบรวมพยานหลักฐาน และคาดว่าจะมีการออกหมายจับในเร็ว ๆ นี้ค่ะ เราคงต้องจับตาดูกันต่อไปนะคะว่าบทสรุปของคดีนี้จะลงเอยอย่างไร แต่สิ่งหนึ่งที่เห็นได้ชัดเจนคือ ความมุ่งมั่นของบิ๊กเต่าและเจ้าหน้าที่ในการทำความสะอาดวงการสงฆ์เพื่อให้พระพุทธศาสนาเป็นที่พึ่งของพุทธศาสนิกชนได้อย่างแท้จริงค่ะ